เราจะมาขึ้นเล่นเครื่องนี้กันนะเหรอ อืม ไม่ใช่ นี่ต่างหากที่เราจะมาเล่นเครื่องนี้ เราจะมาทำ challenge กันนะครับ ใครใครจะกรี๊ดแตกก่อนนะครับ
ไม่กี้หรอก
อ่าไม่
ขึ้นเรือมาแล้ว เก็บตัวครับเก็บโทรศัพท์ก่อนนะครับเดี๋ยวไปดูภาพ
ไปครับ เราไปดูกันครับ เสียวขนาดไหน
รีบถ่ายเลย
มันมันก็ไม่ได้เหลียงแรงเท่าไหร่เนาะ ชิวๆครับ ไม่มีอะไรครับ ก็แค่เครื่องเล่นธรรมดาครับ ดูสิ เด็กๆทำไมมันกรี๊ดอย่างนี้ นั่น
โอ้โหเฮียจะอ้วก
ดูสิ
แต่แต่มันไม่เท่าไหร่มันจะอ้วก มันรู้สึกไงไหมเสียวสันหลังกัน
อะ
มันมันเสียวสันหลังกัน
เออ
นะ เนี่ยมันจะเสียวสันหลัง เสียวสันหลังเนี่ย จักรจี้มาเก่งจักรจี้จักรจี้มาเวลาเนี่ยเวลามันลงมันจักรจี้นะ
ฮะ บ้าจี้ใช่ไหม เออ
จักรจี้อะ
อะ
จักรจี้หลัง
ไหวหรือเปล่า ฮะนิกนิกเลิกกรีดแล้ว
ไหวอะยังไม่กินอีกโอ้
โอ้ ย
จะอ้วกอีก ไม่น่ากินเลยกู
โอ้ยหมดก็ ไม่ไหวแล้ว ไอ้เหี้ย
จะอ้วกเลยยังไง
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเริ่มไม่ไหวแล้วเว้ย โอ้ย
มันหัว
เริ่มไม่ไหวแล้ว
จับมือกล้องให้ดีนะ
โอ้ย
จับกล้องให้ดี
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เสียวสันหลังนะ
มอง มองมองกล้องไว้จะได้ไม่ปวดหัวโอ้ย
เป็นมันจะไปทำงานระวังเป็นลมด้วย
โอ้ย โอ้ย
ระวังเป็นลม
อีกกี่รอบปะเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยพอแล้วโอ้ โอ้
น้องคนเมื่อกี้ไม่ไหวก็ต้องออกก่อน
เรายังไม่จบนะครับนี่
ยังไม่จบยังสูงอีก
เราส่งเด็กลงเด็กมันไม่ไหว
มันเสียวสันหลังมา
ยังมีอีกรอบนึงครับแรงวันนี้ เราไปดูกันนะว่าจะรอดไหม
เอาใครไม่ไหวออกได้นะครับรอบต่อไปของแท้
สู้สู้ไหมครับน้อง
สู้
โป๊โป๊ โป๊
โอ้
จักรจี้
มันจะกระจี้หลังมันเสียเวลาตอนเราลง
เออ
แต่พี่พี่จะ
เออ
เล่นดีเวิลด์อ้วกแน่เลย ไอ้รถไฟหอน
ชิวชิว
เหงื่อแตกแล้ว
สูงแล้วโอ้ยสูงแล้วสูงแล้ว
สูงแล้วสูงแล้วจับ
พยายามอย่ามองไปข้างล่าง โอ้ ชิวชิว ไปดูดูฝั่งนี้ครับ อย่ามองไปข้างล่างนะ ไม่งั้นเสียวด้วย
อ้วกอ้วก
เป็นไง โอ้โห โอ้ โอ้โห
เยี่ยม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 มาก
โอ้โห